นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ตรัสรู้ดีโดยชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมในธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมในพระอริยสงฆ์ ผู้สืบอริยวงศาคตญาณมาช้านานจวบจนถึงปัจจุบัน ขอนอบน้อมในคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ ขอความสุขสดชื่นตื่นเต็ม ในศีลในธรรมจงสถิตในจิตใจผู้ใครธรรม ด้วยกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ วันนี้ถือว่าเป็น วันสำคัญที่เรากำหนดหมาย ก่อนที่เราจะได้แยกย้ายกันไปภาวนา หลังจากเราได้ทำพิธีขอขมา ในการ ทำสามิจิกรรมระลึกถึงธรรมอันเป็นสิ่งที่จะทำให้เจริญ ในชีวิต ของตน ทุกๆคนในการเป็นอยู่ร่วมกัน มีการ แสดงออกซึ่งกายกรรม วจีกรรมมโนกรรม ในกุศลกรรมบททั้ง10ประการที่เราได้ มีชีวิตเคลื่อนไหวทั้งกายใจนี่ อาจจะมีสิ่งใดบกพร่องโดยเจตนาหรือไม่ได้เจตนาโดยปัญญาสติ ที่เรายังเพียบพร้อมรู้เท่าไม่ถึง ไม่ได้คำนึงให้ละเอียด เราก็ได้มี โอกาสมีวาระ ได้กล่าว ได้อาศัยพิธีสามิจิกรรมตามรอยพระอริยสงฆ์ ตามรอยพระอริยเจ้าได้ก็ทำกันมาช้านาน จึงนับได้ว่าเป็นการ ล้าง บาปโดยวิธีปฏิบัติ ไม่ใช่การล้างบาปด้วยน้ำ แต่เป็นการล้างโดยการเติมความดีลงไปในชีวิต ทั้งกายทั้งจิต ที่เราอาศัยนี่ อาจจะผิดพลั้งพลาดไปด้วยสติ ที่เรายังไม่รอบคอบ ก็จะได้แก้ไขปรับตัวเองทั้งกาย จะได้ระวังต่อไปทั้งใจก็จะได้ระวังยิ่งขึ้น อย่างนี้ก็ถือว่าเราไม่มีโทษไม่มีพิษไม่มีภัยต่อกัน ในขณะที่เรา ทำอยู่หน้าที่ตรงนี้ใจเราก็น้อมนึกไปโน่น ถึง การนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย ไม่ใช่เฉพาะพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ ผู้ที่มีสติปัญญาทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ ทางบ้านเมืองเราก็ มองเห็นคุณประโยชน์ประเทศชาติบ้านเมืองนี่ มองเห็นว่า สิ่งที่จะทำให้ประเทศชาติที่เราอาศัย ผู้คน พุทธบริษัท ความคิดน้อยใหญ่ด้วยใจที่ เป็นอยู่ทุกวันนี้ขาดความสามัคคีความพร้อมเพรียงกันนี่ ท่านก็พยายามหาวิธีหล่อหลอมใจพุทธบริษัททั้งหลายนี่ด้วยการ อาราธนาพระเขี้ยวแก้วที่มาจากประเทศจีน แล้วอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ กลางใจเมืองเรา เพื่อที่จะให้เป็นสิริมงคล เพราะว่า พระเขี้ยวแก้วนั้นเป็น หนึ่งใน วัตถุที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ อาศัยสรีระร่างกายของพระองค์นั้น แสดงธรรมมาตลอด จนถึงวาระสุดท้ายแห่งการสลายร่าง ก็ได้อาศัยธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ผ่านพระเขี้ยวแก้วนะ จึงนับได้ว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง สำหรับ ชีวิตของพวกเราที่ได้มีโอกาส ที่ได้ กราบได้ไหว้ได้ระลึกถึง ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นความสำคัญมองเห็นสิ่งที่จะต้อง ทำให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่ทุกๆหมู่เหล่า ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะมาจนถึงคณะนายกรัฐบาลรัฐมนตรี พระข้าราชการบริวารบริษัททั้งหลายนี่จนมาถึงพวกเรานี่ ถือว่าเป็นกลุ่มความใสสะอาดบริสุทธิ์ ด้วยใจที่จะหล่อหลอมเข้ามาสู่ร่มโพธิ์ทอง มาสู่ความร่มเย็นเป็นสุขให้เกิดความสงบร่มเย็นนี่ จึงนับได้ว่า ผู้ที่มีบารมีแก่กล้าหาวิธีทุกวิถีทาง ที่จะให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขแก่ทุกชีวิต เราได้น้อมอย่างนี้น้อมจิตไประลึกถึงความสว่างไสว ด้วย บารมีของความบริสุทธิ์ ด้วยบารมีของพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาคุณเนี่ย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนี่ ทำให้เรามีความรู้สึก มีปีติ มีความสุขใจ จึงนับได้ว่าเป็น ผู้ที่ เกิดมาและยังได้ทันพระศาสนา แล้วท่านยังได้เสด็จมาในช่วงเวลาที่เรายังมีชีวิต ได้ระลึกถึงได้กราบได้ไหว้ได้ท่องบนสาธยาย เท่านี้ยังไม่พอเรายังมีโอกาส อยู่ใน พื้นแผ่นดินอันเป็นแผ่นดินธรรม อันเป็นแผ่นดินทองอาศัยพี่น้อง ร่วมญาติร่วมนาบุญด้วยกัน จึงทำให้มีวันนี้ เพราะนั้นการกล่าวขอขมา ทุกชีวิตที่เอา วันพ่อมาเป็นวันกล่าวขอขมานี่ จึงไม่ได้เสียหายไม่เสียหลายในชีวิต ระลึกถึงตรงนี้แล้วนี่ มีความปลื้มใจ ว่าชีวิตทุกๆชีวิตนั้น ทุกคนมีพ่อ ทุกคนมีแม่มีคุณพ่อมีคุณแม่ด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าท่านยังอยู่หรือว่าท่านละจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม จากพวกเราไปแล้วก็ตามนี่ เรายังมีโอกาสได้ระลึกถึง บางคนบางท่าน พ่อก็จากไปนานนานแม่ก็จากไปนานแล้วนี่ วันไหนวันไหนก็ไม่เคยได้คิดถึงนอนหลับก็ไม่เคยฝันเห็น ตื่นขึ้นก็ไม่เคยคิด แต่พอมาถึงชีวิตในตรงจุดนี้เนี่ยผ่านมาถึงบารมีพ่อนี่ ก่อนที่จะมาถึงวันที่5 ธันวานี่ แล้วฝันเห็นเนรมิตเห็น คุณพ่อมาหาคุณแม่มาเยี่ยม จึงมีความรู้สึกว่า ไม่ว่าท่านจะจากไปแล้วก็ดี หรือไปอยู่ตรงไหนของชีวิต แต่ดวงจิตนั้นยังเชื่อมประสานโยงใยกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ แสดงว่าความละเอียดในความรักความห่วงใยความ ผูกพันซึ่งความดี ต่อผู้ที่มีเมตตา ผู้มีความกตัญญูนี่ ท่านยัง ต้องการอยากจะได้บุญอยากจะได้กุศลจากตนไปสู่ท่าน ก็พยายามที่จะให้เกิดประโยชน์ อย่างนี้ถือว่า เป็นเรื่องที่ ทุกคนต้องพิสูจน์ด้วยตนเองรู้ด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวข้องกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกี่ยวข้องกับธรรมข้อใดๆก็ตามนี่ เราได้ สัมผัสได้ด้วยตัวเราเอง รู้ได้ด้วยตัวเราเอง และเข้าใจได้ด้วยตัวเราเองโดยคุณงามความดีทั้งหลายเหล่านี้ ท่านจึงบอกว่า เป็นมนุษย์ ผู้ที่มีครู ก็เหมือนงูมีพิษ ถ้าใครเป็นศิษย์ไม่มีครูก็เหมือนงูไม่มีพิษ ศิษย์มีครูเหมือนงูมีพิษ ชีวิตของคนเราทุกคนเหมือนมีพ่อมีแม่ กตัญญูต่อท่านรู้ว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณนี่ เราก็พลอยเป็นผู้ที่เจริญไปกับคุณธรรมทั้งหลายเหล่านี้ แต่ถ้าไม่ได้กราบไม่ได้ไหว้ไม่ได้มีวันครูไม่ได้รู้วันพ่อ ไม่ได้คิดถึงวันแม่ไม่ได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์ในวันสำคัญอย่างเนี้ย ก็เหมือนกับการที่ ผู้ที่ได้ใช้ชีวิตอย่างศิษย์ที่ไม่มีครู ศิษย์ที่ไม่มีครูนี่ไม่เหมือนงูไม่มีพิษ งูไม่มีพิษนั้นไม่สามารถที่จะ องอาจไม่สามารถที่จะ ทำให้ ชีวิตของตนเองนั้นสง่า เหมือนคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีวิชา เพราะฉะนั้นบุคคลใดก็ตาม ถ้ามี ความรู้มีวิชามีพิษแก้วกล้าแค่ไหนก็ตามนี่จึงทำให้ตนเองนั้นโดดเด่นเป็นสง่าเพราะ ชีวิตมีพิษคือความรู้ความสามารถของตนเองเนี่ย จึงได้มี ความดีอย่างโดดเด่นเห็นได้ชัด จนถึงปัจจุบันวันนี้ เรามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราเคารพกราบไหว้ด้วยศรัทธานี่ แม้ไปนั่งภาวนาอยู่ตรงที่ใดที่ใดก็ตามที่ไหนก็ตามนะ อยู่คนเดียวก็ไม่เคยว้าเหว อยู่ท่ามกลางผู้ร้ายก็ไม่เคย หวาดกลัวอยู่ท่ามกลางความชั่วก็ไม่เป็นไปตามเขา อยู่ท่ามกลางความเร่าร้อนของโลกนี้ก็ยังจิตใจเย็นสงบ จึงมีความรู้สึกว่า ทำไมถึงเป็นได้อย่างนั้น ก็เพราะใจของเรานี่เข้าถึงธรรม เข้าถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศีลก็ทำให้ใจนี้สุขล้ำ ธรรมของจะทำให้ใจเรานี้สุขยิ่ง พระคุณของพระเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทำให้เรานั้นมีความสุขเลิศ ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้ใจเรามีความประเสริฐเท่ากับความกตัญญู กตเวทีเมื่อ เราระลึกถึงสิ่งที่ท่านทำให้เราแล้วนี่ แล้วเราก็ได้ทำตอบแทนท่าน ยิ่งไปกว่านั้น ระลึกถึงคุณของธรรมชาติ ระลึกของแม่นคุณของน้ำระลึกถึงคุณของ ต้นไม้ที่เป็นสมุนไพรเป็นยาระลึกถึงดินฟ้าอากาศ ระลึกถึงธรรมชาติที่เป็นความบริสุทธิ์ ของสายน้ำ และ สายลม เราระลึกถึงสิ่งเหล่านี้แล้วยิ่งมีความรู้สึกว่าในชีวิตมีแต่ความอบอุ่น ไม่มีพิษมีภัยแก่ชีวิตของตนใดๆทั้งสิ้น แม้ในชีวิตของเราจะผ่านวิกฤตมาด้วย การอยู่ใกล้กับสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย ไม่รู้ว่าเราจะ เคยเบียดเบียนชีวิตใดมาแล้วก็ตามเนี่ย แต่เราก็ อ่อนยอม มอบยอบมอบกราบแต่ทุกกับชีวิต จึงทำให้บุคคลที่มีความอ่อนน้อมนั้นเป็นผู้เจริญ ได้ยึดคุณธรรมเหล่านี้แหละจึงมีการขอขมาในวันเนื่องด้วยวันพ่อ จึงได้มีการขอขมาเนื่องด้วยมาวันนั้นถึงวันแม่ จึงมีการระลึกถึงและปฏิบัติบูชาเนื่องด้วยวันนั้นผ่านมาถึงผู้มีพระคุณ นี่แหละคือผู้ที่ได้แสดงออกซึ่งผู้ที่มีคุณธรรมอันจะนำไปให้สู่ความเจริญคือความอ่อนน้อมต่อผู้มีบุญคุณ เพราะฉะนั้น <coughs> ขอให้ นิมิตหมาย คุณงามความดีทั้งหลายเหล่านี้เราได้น้อมมาใส่โอปนยิโกน้อมเข้ามาในชีวิตของเรา และให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ให้สำเร็จประโยชน์ใน สิ่งที่ดีงามตามหน้าที่ เพราะชีวิตที่เรากำลังจำเริญเดินไปอยู่นี้เราได้ทำหน้าที่อยู่ทุกเวลา บนเส้นทางของสติปัญญาที่ประกอบไปด้วยความดี ขอบารมีที่เราได้กระทำแล้วตั้งใจแล้ว ตั้งแต่บุญกุศลที่ทำกับร่มโพแก้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนมาถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ สถานที่ตลอดถึงธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เราได้อยู่ร่วมกัน ด้วยความรักความสามัคคีไม่ได้ทำให้สิ่งเหล่านี้ หักล้มโค่นทิ้งสกปรกรกรุงรังจนเป็นสิ่งที่น่าเกลียด ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราได้อยู่กับสิ่งเหล่านี้ทุกสิ่งด้วยความอ่อนโยน ละมุนละไมและด้วยใจเมตตา ให้อภัยแก่ทุกสรรพชีวิต ด้วยจิตอันเข้าถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ขอพระธรรมอันพระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว จงเป็นแสงประทีปส่องทาง นำพาให้เราท่านทั้งหลาย ให้ถึงซึ่งความสิ้นทุกข์ มีความสุขความเจริญร่ำรวยมั่งคั่งสมบูรณ์สมหวัง ดังที่ พ่ออยากให้ลูกเป็นแม่อยากให้ลูกได้ อย่างที่ครูบาอาจารย์อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาสำเร็จอย่างที่บุคคลผู้มีเมตตาต่อโลก เสมอมาเหมือนพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีเมตตาต่อสัตว์โลกทั้งหลายอยากจะให้ข้ามทุกข์ให้ถึงสุขอันเกษม ผ่านวัฏสงสารให้ถึงซึ่งพระนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคน โดยอำนาจแห่งคุณพระและบุญกุศลโดยกันทุกท่านทุกคน โดยเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ